สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว 11 ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นค่ะเพียง 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวโฉมหน้า new แล้วนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะคะตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมแนวนอนแบบนี้เนาะเปลี่ยนโฉมใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็มีเป็นตัวกล้องนะคะ ให้รอบคันเลย 360 องศาเลยนะคะ ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินปี 2020 นะคะรวมไปถึงตัวแม็กของเขาขอบ 16 ออกโรงงานค่ะ แล้วก็ ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมีเป็นตัวกล้องนะคะ มองข้างให้แบบนี้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดทุกบานค่ะจะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ภายในกันนะคะ ตัวภายในก็จะเป็นภายในสีเบจนะคะ ตามสไตล์ของตัวฮุนไดนั่นเองค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูทางตัวกระจกกันบ้างเนาะ กระจกได้เป็นออโต้2บานเลยนะคะ ตัวประตูสามารถสไลด์ปิดเปิดอัตโนมัติออกโรงงานแบบนี้ได้เลยเนาะ ก็ลื่นไถลก็ลื่นสะบัดมีมาให้นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้ในตัวเนาะ รวมไปถึงยังมีเป็นตัว cruise control ให้นะคะ ปรับความเร็วคงที่แบบนี้ค่ะทางด้านของตัวเรือนไมล์นะคะ 140,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มี navigator นะคะ แล้วก็ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์ออโต้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวประตูสามารถสไลด์นะคะ ไฟฟ้าออกโรงงานนะคะ ตัวนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ภายในเขาจะเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีเบจออกโรงงานเช่นกันค่ะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะแล้วก็ตัวเพดานนะคะ ก็เกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ มีเป็นตัวหน้าจอนะคะออกโรงงานให้แบบนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวรถนะคะลูกค้า เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเครื่อง 2.5 Deluxe นะคะ ลูกค้าเชื้อเพลิงดีเซลเนาะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังมีให้นะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น manual ออกโรงงานนะคะ เปิดเข้ามาภายในค่อนข้างที่จะกว้างมาก ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะก็สามารถ ปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นสภาพเดิมจากที่รับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านนี้กันบ้างเนาะ นี่นะคะ เปิดให้ดูนะคะ ให้ครบทั้งคันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะคันนี้คันเดียวนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าไว้ใช้งานในบริษัทนะคะ สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 11 ที่นั่งด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับ ลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดดูรถกันหน้างานได้นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ